จะเข้ามาทำไมไม่รู้จักเคาะประตู
คุณหวานครับ ทำไมพวกผมได้เงินเดือนแค่หกพันล่ะครับ
ใช่ครับ ปกติพวกเราได้กันคนละเก้าพัน แล้วอีกสามพันหายไปไหนล่ะครับ
หรือว่าอีกสามพันคุณหวานจะจ่ายทีหลังเหรอครับ
ก็พวกนายเอาแต่มาสาย วันๆก็เอาแต่อู้งาน ได้คนละหกพันก็ถูกแล้วนี่
แต่คุณหวานครับ พวกผมไม่เคยขาด ไม่เคยมาสายเลยนะครับ แถมยังตั้งใจทำงานอีกด้วย
อย่าพูดมากได้ไหม น่ารำคาญ ถ้ายังอยากทำงานต่อ ไสหัวไปได้แล้ว
คุณหวานครับ ให้พวกเราใช้กันแค่หกพันมันไม่พอใช้หรอกนะครับ คุณหวานคืนเงินพวกเรามาเถอะนะครับ
ใช่ครับ ผมมีภาระหน้าที่มากมายที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะครับ
ฉันไม่มีเงินคืนให้หรอกนะ เพราะฉันเอาเงินไปซื้อ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max หมดแล้ว
แต่คุณหวานครับ ผมมีภาระเยอะนะครับ ไหนจะค่านมลูก ค่าเช่าห้อง คุณหวานทำแบบนี้แล้วลูกกับเมียผมจะอยู่ยังไงล่ะครับ
ขอร้องล่ะครับคุณหวาน ตอนนี้แม่ผมกำลังป่วยหนัก นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คืนเงินให้พวกผมเถอะนะครับ
ขอร้องล่ะครับ
ถึงพวกแกจะอ้อนวอนขอความเห็นใจแค่ไหน มันก็ไม่ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมาหรอกนะ
คุณหวานครับ คืนเงินให้พวกผมเถอะนะครับ
ปล่อย น่ารำคาญจริงๆเลยพวกนี้
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
ทำไม แกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย แกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันเป็นใคร
ขนาดคุณยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเป็นใคร แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะคะ
นี่แก แกอยากมีเรื่องกับฉันเหรอ
เรื่องอะไรเหรอคะ
แกอยากโดนไล่ออกเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันนี่แหละ น้องสาวของผู้จัดการบริษัทนี้ ถ้าแกไม่อยากมีปัญหา ก็อย่าเข้ามายุ่ง
แล้วถ้าฉันอยากยุ่งเหรอคะ
เออได้ ฉันจะโทรฟ้องพี่ชายฉัน ให้มาไล่แกออกเดี๋ยวนี้แหละ
เชิญค่ะ
ฮัลโหลพี่เฟิร์ส ช่วยฉันด้วยค่ะ มีคนรุมแกล้งฉัน พี่รีบๆมาด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวแกเจอของจริงแน่
ฉันว่าต้องมีเรื่องแน่ๆเลยว่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาดูหน้าตาคุ้นๆนะ
เกิดอะไรขึ้นหวานน้องรัก
พี่เฟิร์สคะ คนนี้แหละ เข้ามาถึง เขาก็มาว่าหวานชอดชอดพี่ช่วยสั่งสอนเขาสักทีสิคะ
คุณจอย
คุณเฟิร์ส ผู้หญิงคนนี้น้องสาวคุณเหรอ
ใช่ครับท่านประธาน นี่น้องสาวผมเองครับ
คุณรู้ไหมว่าน้องสาวคุณโกงเงินเดือนพนักงาน
นี่หวาน นี่แกทำแบบนี้ได้ยังไงพี่อุตส่าห์หางานให้แกทำ แกยังหาเรื่องเดือดร้อนให้พี่อีกเหรอ แกรีบเอาเงินไปคืนเขาเลยนะ คืนให้ครบทุกคนด้วย
ไม่ต้องแล้วคุณเฟิร์ส ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการ ฉันขอพักงานคุณสองเดือน โทษฐานที่คุณละเลยหน้าที่
คุณจอยอย่าพักงานผมเลยนะครับผมขอโทษจริงๆเดี๋ยวผมกลับบ้านไปผมจะไปสั่งสอนน้องสาวผมเองครับ
ส่วนน้องสาวคุณ ที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น ดูถูกคนที่ต้อยต่ำกว่า ไม่มีความซื่อสัตย์ บริษัทของฉันไม่ต้องการคนแบบนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันขอปลดคุณออกจากตำแหน่งฝ่ายบัญชีค่ะ
คุณจอยคะ คุณจอยอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันยังต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ แถมโทรศัพท์ก็ยังผ่อนไม่หมดเลยค่ะ ถ้าคุณจอยไล่ฉันออก ฉันจะเอาอะไรกินล่ะคะ
คุณหวาน นี่แหละของจริงที่คุณพูดถึง มันก็คือเวรกรรมของจริงยังไงล่ะ ส่วนคุณสองคนไปพบฉันที่ห้อง เดี๋ยวฉันจะชดเชยเงินเดือนที่เหลือทั้งหมดให้ ครบทุกบาททุกสตางค์
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
หวานแกดูสิแกทำอะไรลงไป เงินเก็บก็ไม่มีแล้วทีนี้จะเอาอะไรกิน